โธ่พี่น้องเอ้ย บ่าวจัน พาพี่พาน้อง เข้ามาอัปเดตเบิ่ง โฮงสีข้าวน้อยพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านของน้องงามเด้อมื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมพัดจ้อยๆเย็น ขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ย <laughs> นี่ทางนี้ก็ได้เนาะเป็นอีกมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยที่ทาง ทีมงานของพวกเฮา หรือว่าบ่าวจันเนาะยังอยู่เซโปนพี่น้องเอ้ยป้า เฮ้ย ถ่ายบรรยากาศตอน เช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ 10 โมงเช้าตอนนี้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ บรรยากาศหนาวๆก็รักษาสุขภาพเด้อเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย เอามามื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโฮงสีข้าว พอดีทางเมวันสุธิเพชรเพิ่นฝากให้บ่าวจันเข้ามาอัปเดตเบิ่งแหน่ว่าซั่นเป็นจังไดแล้วเนาะ แล้วแล้วบ่เราว่าพี่น้องเอ้ย ใช้งานได้แต่บ่ว่าซั่นเนาะ มาแล้วก็พ่อกับ ฐานเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าเรียบร้อยอันนี้เนาะโอ้เทพื้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยถือว่าจวดจ้าดรวดเร็วอยู่เนาะ แต่ว่า เอา ตัวโฮงสีเพิ่นออกมาแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ต่อสายไฟได้นี่เนาะ ยังบ่ทันได้ มีสายฟืนสายไฟมานี่พี่น้องเอ้ยหากะเริ่มนี่ไปจักอันนี้เนาะ เอามื้อนี้ก็ทางบ่จันก็ ว่าสิมาดำเนินการเรื่องเอาผ้ากระจาดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมา คั่นให้เรา มาสี่ด้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะปิดเปิด ยามค่ำคืนหรือว่ายามฟ้ายามฝนมันจัง บ่ พระใส่ ลงสีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะตัวนั้นก็ยังบ่ทันได้เอาลงหมู่บ้านเทื่อ ยังสิขึ้นไปบ้านพูดพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองนอง สิได้วิ่งตรงขึ้นไปพุ่นก้อนมื้อนี้ขากลับมาพุ่นแหละเดี๋ยวว่าจันสิ มาเบิ่งก่อนเนาะ มาทักทายสบายดีทั้ง น้องงามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งนี้พี่โอ้ยสบายดี <laughs> สบายดีน้องงามสบายดีน้องอัน มีโชคเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ สุจ้าอยู่บ่ครับ หนาวบ่เว้าแล้วอันนี้เนาะ <laughs> บ่ผู้น้องนี่เพิ่นก็พายกระแตบใหญ่แท้นี่เฮ้อบ่สบายดีอยู่ลูกล่ะ ใส่แม่เจ้าเด้ แม่เจ้าไปไส บ่แม่เจ้าอยู่เฮือนบ่
อันไปเพมาดอกมาไป เออขึ้นไป
<laughs> โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยใส่ไอ้ที่อันน้องทิ้งเพิ่นไปไสแหละ
ไปกินฮีดใส่อยู่พุ่นอยู่ภูพุ่นนะ
โอ้ไปกินฮีด
โดย
จะพอแล้วมายังมิดซอยม้อยอยู่นี่เนาะ
โดย
ผู้ชายเธอว่าอันหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นก็ไปเบิดบ่
โดย
เพิ่นไปกินหยังก่อพระเจ้าบ่น่ะ
กินไปกินฮีดนั่นแหละ
ไปกินฮีดกินไปกินขาหมูล้มหมูนี่เนาะ
โดย
ตัวเบิดแล้วบ่บาดนี่เนาะ
โดย
<laughs> ยังบ่เบิดนี่สิไปกินน้ำได้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะบ่โอ้พ่อบ่อยู่ซ้ำ โดยซะพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอยู่เนาะยังบ่ทันได้เห็นต่อไฟต่อหยังใส่อยู่
โดย
โตพี่น้องเอ้ยผู้ทางขับตัวพ่อเพิ่นบ่ทางไหนพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งทางนี้ก่อน หนาวเนาะ มาพี่น้องหล่ามาพี่มาเฮือนเจ้าพี่ไป ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ยผู้นั่งพิงไฟพิงแดดท่าอยู่ทางนี้ สบายดีเด้อเนาะ
ได้ด้วยเนี่ย
<laughs> ป้าเป็นนี่ไรล่ะ
พอชิลมนำในบาทจะได้ใช้ต่อได้หรือบ่ยังไงกันก็แล้วแต่บ่ฮะ
แม่แม่น ต่อเลยต่อเลยรถเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวว่าจันสิเอา โฮงสีข้าวอีกเครื่องหนึงนั่นไปมอบให้อีกหมู่บ้านหนึงก่อน
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิกลับมาเดี๋ยวสิซื้อผักกระจาดมาให้ขังเนาะ
จ้าจ้า
มีแต่ซุมเจ้านั่นต่อไฟมาโลดเด้อ
จ้าจ้า
สิได้ลองเบิ่งนี่นะว่ามันใช้ได้หรือบ่ได้เนาะ
จ้าจ้า จ้า
เพิ่นไปใช้เบิดซะคือมิดสมอยแท้
เขาไปกิน จำพี่จำนักนะ
อ๋อ
จำนักเนี่ยเขา
ไปเฮือนหอพุ่นบ่ไปหออยู่ในป่าพู้
เขาไปกินหมดลูกหลานเขาไปหมด
อ๋อ เบิดบ้าน
หมดบ้านนี่แหละเขาไป
ขายยังเพิ่นขายยังอันนี้
ไป
เพิ่นขายยังกินอยู่พู้
โอ้ยหมูนะ
ไปขาหมูเสือดหมูอยู่พุ่นเนาะ
ไปกิน
ไปกินฮีดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเอิ้นผีเอิ้นสางเนาะ
จำนัก กินที่ จ้าจ้า
ไกลเติบบ่
บ่ได้ไกลปานใดไกลเติบ2 หลัก 3 หลักพุ่นเลย
ปาโท นั่งขี่รถบ่ไปคือย่างไป
ย่างผู้ก็รถผู้ก็ขี่ผู้ก็ย่างเอานั่นนะ
ไปกินฮีด น้องทิ้งก็ไปเนาะ
ไปหมด
โตพี่น้องเอ้ย
ไป
ลูกเมียไปเบิดเลย
บ่มีอะไรยัง
<laughs> อันว่าเมียเจ้าหั่นนะ
ไม่ให้ย่าอยู่นี่ไปไหนลูกเฮาไปเนี่ย
โอ
เขาชอบทำไปหมด้ไป
โดยไปกินน้ำเพิ่นเนาะ
ใช่จ้ะ
กินฮีดหมูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่น
จำ
จ้ำผีจ้ำตาจ้ำเนาะผีตาจ้ำ
ผี
โอ้หนาวเนาะ
นาวนี่เอาเขาพากันนอนเนี่ย
เฮ็ดเทได้จักมื้อแล้วนี่
หลายมื้ออะไร2-3 มื้ออะไร แล้วเป็นยังครับ
ไป ย่างมาเบิ่งพี่ก่อนเบิ่งอยู่ <laughs> <laughs> โอ้เทได้ 2-3 มื้อแล้ว โตพี่น้องเอ้ย ยังขาดแต่ผากระจาดเนาะ มีแต่บาดเพิ่นมาแต่กินฮีดแล้ว ให้เพิ่นต่อไฟมาโลดเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงมาเดี๋ยวเฮาสิ ให้ซุมเจ้าลองเอาเข้าสีเบิ่ง ว่ามันได้บ่บ่ได้จังใดหั้นนะ เพราะว่า อยากเบิ่งเนาะอยากติดตั้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ถือว่า เอามาเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นโฮงสีข้าวขนาดน้อย ถือว่าสะดวกสบายบัดนี้บ่ต้องตำเนาะ
เจ้าเจ้า
เอามาตั้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สายฟืนสายไฟกะ ต่อนำเฮือน เจ้าบ่เด้อเฮือนไผเฮือนพุ่นบ่
เอาใครจะต่อพุ่นนะมันมาถึงก็ต่อใส่เฮือนเฮาก็ได้
ต่อลงมาเบิ่งก่อนเนาะ
เจ้าเจ้า
เพราะว่าพออันสีเข้าให้เพิ่นเบิ่งนี่นะ
เจ้าเจ้า
มื้อแลงเด้อ สักหน่อยเฮาสิมาเด้อเนาะ สักพี่น้องเอ้ยจัดการโลด ต่อนี่ได้ปลั๊กเสียบมันก็มีแล้วอยู่นี่ เป็นอยู่ดอกเนาะ พากันเฮ็ดน้องเบิ่งเด้อกับน้องทิ้งน้องอันนั้นเพิ่นได้บัดเพิ่นมาเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปก็ได้
คักแล้วอันนี้เนาะตั้งอยู่นี่เหมาะเลยนี่พี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ ผ้ากระจาดเนาะเดี๋ยวว่าจันไปซื้อผ้ากระจาดมา ไปเอาห้องสีลงก่อนพี่น้องเอ้ยมันใส่บ่ได้ เพราะว่านั่นก็ สิเอาไปมอบคือกันเพราะ <laughs> เดี๋ยวไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้ก็ได้ ทางน้องงามเพิ่นก็กินข้าวได้บ่น้องละ
กินแล้ว
กินแล้วมีหยังกินมื้อนี้
กินแล้ว
ฮะ กินอันนี้กับข้าว
โดย
มีหยังอันนี้ บอกเพิ่นคำเอ้าเฮ้ยมีหยัง <laughs> บ่โอ้ย มันคือหยังนี่
หยังก็
เป็นเนมบ่เป็นอันนี้คือเนมนี่บ่
โดย
โอ้ กินอันนี้กับข้าวมื้อนี้
โดย
บ่ เอาจุบเอาครับ เนาะ เอ้า <laughs> พอบ่อยู่ซ้ำเนาะ เดี๋ยวบ่จันมาใหม่เด้อซะเด้อเนาะมีแต่ว่าเพิ่นมาก็ให้เพิ่นต่อสายไฟแล้วก็เตรียมเข้าไว้เนาะไว้ลองเบิ่งเดี๋ยวบ่จันสิมาใหม่เนาะ
โดย
เป็นนี่ได้พักหญ้าเจ้าอยู่ทางนั้น
คุณ
เบิ่งอยู่หั่น <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย โตเนาะ โดย อันน้องเจ้า น้องมนเจ้าอาบน้ำนี่ยังอยู่บ่น้ำ น้ำนะยังอยู่บ่ในหนองอะนะ
น้ำน้องมันบ่
แม่น
ยังอยู่
มันกุ้มอยู่บ่
ครับไปอาบอยู่พุ่น
อ๋อเบ็ดว่ามันยามแล้งยามหยังก็บ่ได้บกบ่
บก
บกบ่
โดย
อ๋อ โดยพาอันบ่าวไปเบิ่งได้บ่เนาะอยู่หนองอันมงเจ้าอาบอัน พากันอาบตอนยามฝนหั้นนะ เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่เพิ่นสิ มี แผนการแบบว่าให้เลี้ยงปลาเนาะประจำหมู่บ้านว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อลูกปลามาให้เลี้ยงเนาะ เนาะ กะ พอดีพอมื้อนี้ทาง แม่ที่เจ้าของที่เพิ่นซื้อเครื่องสีข้าวให้เจ้านี่แหละให้หมู่บ้านเจ้านี่แหละ เพิ่นฝากมาถามเนาะ
เจ้า
มีหนองบ่ในบ้านเจ้านี่มีหนองบ่หนองรวม
บ่มี
มีแต่หนองโซนโตเนาะ
เจ้า
หนองครัวเฮือนเนาะ
เออ
หนองที่ว่าเพิ่นน้องงามไปอาบเรื่อยๆนี่หนองไผซะ
น้องคนนี้นะ
หนองหัวหน้าจุหัวหน้าหน่วยเพิ่นนี่บ่
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ หนองรวมนี่บ่มีสรุปแล้วเนาะ
บ่มี บ่มี
เอาแบบถ้าสมมุติว่าเฮาสิเอาปลาเอาหยังมาปล่อยนี่ได้บ่
บ่ได้แล้วน้องขอน้อง
หนองเขาเนาะ <laughs>
ตัวไปที่เราปล่อย ไม่ปล่อยได้
โอ้ แสดงว่า ปล่อยบ่ได้เนาะปลาเนาะเพราะว่าเป็นหนองของ
เจ้าเจ้านั่น
ส่วนตัวเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้า
บ่มีหนองซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
หนองรวมหมู่บ้านนี่บ่มีเนาะ
บ่มี
ซะพี่น้องแล้วซาดแล้วซะเนาะ บ่เป็นหยังซะเนาะเดี๋ยวสิไปแจ้งแม่เพิ่นก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ว่ามันหนองรวมบ่มี
เจ้า
เนาะ
เจ้า
เป็นนี่ได้ซะอัน น้ำก๊อกอันนั้นเพิ่นซ่อมอยู่บ่
ยังหาช่างก็ยังบ่มีไผถามไผก็ยังช่างบ่ ต่อช่างก็ยังอยู่ใช้ช่างนั่นน่ะ
<laughs>
บอกยังถามอยู่เลยไปเลย
ถ้าว่าถามได้จังใดโทรหาเด้อ
เจ้าเจ้านั่นแหละ
ว่าเพิ่นสิเอาค่าส่งค่าสร้างเท่าใดหั้นนะเนาะ
ถามอยู่เขามืออยู่
อ้ายพี่น้องเอ้ยหนาวเนาะ
นะ
<laughs> มีแต่ซุมเจ้าบอก เพิ่นมาเฮ็ดเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวสิกลับมามื้อแลงเดี๋ยวสิแก้ผ้ากระจาดมาให้เด้อ
เจ้าเจ้า
ให้มันแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าโดนนานแล้วแม่เพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งแล้วว่าซั่นเนาะ
เจ้าเจ้า
<laughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปทางเมืองนองก่อนมื้อนี้
เจ้า
ขึ้นไปเมืองนอง พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ ลมคือกันทางนี้ก็เนาะมื้อนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังคา ปลิวว่อนพอแล้วอันนี้ คือกันอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยก็ได้เนาะ ทางบ้านเพิ่นทางนั้นก็ได้ เป็นจังไดเด้ <laughs> ทางนี้ลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตาย้านนี่ โธ่ <laughs> โดย อ่ะสะอันพากันยายขนมให้อันน้องๆเพิ่นกินแน่
เจ้า
โดยบ่มีหยังมาฝากมื้อนี้
ได้
<laughs> ยายปันกันเด้อปันกันกินเด้อ <laughs> อ๋อหนาวซ้ำหนาวซ้ำเนาะ
แล้วก็พอกันนี้เอาไปได้ไปได้ไปได้
มาพี่
ไป
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามา เยี่ยมยามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วเนาะเหลือแต่ขั้นตอนต่อสายไฟบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กับอัดนี่แหละเดี๋ยวบ่าวจัน ไปเอา อีกเครื่องน้ำรถลงไปหมู่บ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่าวจันแก้ผ้ากระจาดมาให้ถือว่าสำเร็จเนาะหมู่บ้านนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ วันสุริเพชรหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่มอบหมายให้บ่าวจันเนาะ มอบ โฮงสีข้าวเครื่องนี้ให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้แก่หมู่บ้าน 7-8 หลังคานี้ได้อย่าง สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ะจะเนาะโอเคสพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปกินฮีดกินข้องกันอยู่เดี๋ยวว่าจันมาใหม่เนาะ <laughs> จังซั่นอ้ายไปป้ากันเด้อสนงหล่าเด้อ เดี๋ยวอันบ่าวจันกลับมาใหม่ช่วงค่ำๆเนาะเดี๋ยวบอกน้องทิ้งนี่เด้ออย่าพาไปใส่เด้อ เพราะว่าสิเอาเข้ามาลองก่อนเนาะ เพราะว่าสิ มารอบนี้ก็ถือว่าให้มันสำเร็จนั่นแหละเนาะ มีแต่ เอาเข้าเอาน้ำมาสีลองเบิ่งว่ามันได้บ่ได้จังใดเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ เดี๋ยวไปป้ากันเด้อซะเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อเนาะ <laughs> เอาน้องอันเพิ่นตุ้มผ้าตุ้มแพเอาเด้อเนาะเดี๋ยวบ่สบายได้พี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวบ่นอนคืนหนาวเนาะ โต้พี่น้องเอ้ยใครอยู่ดอกเฮือนเรามันขังหุ่มคักอยู่เนาะ <laughs> เย็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ยไปซะเด้อไปป้าก่อน <laughs> โอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันก็สิ มุ่งตรงขึ้นไปเมืองนอกสะก่อนบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องไปมอบหมายบ้าน อีกบ้านหนึงอันนี้ก็เป็นอีกหมู่หนึ่งหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้ก็ สีสั้นๆแหน่นิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะหนาวอากาศหนาวแฮงขึ้นมารอบนี้พี่น้องเอ้ยต่างจากรอบก่อนๆเนาะ ก็ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยน่าสิเป็นบ้านปลาเสียเนาะ เพราะว่ามันสิมีโครงห้างมันอยู่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย สิมีโครงห้างเฮือน โฮงสีอยู่แล้วเนาะบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายตัวนี้มีแต่ไปแล้วก็ต่อสายฟืนสายไฟ แล้วก็ ใส่ได้เลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มีผ้าห่มแล้วก็เกลือ แจกจ่ายพี่น้องเอ้ยผู้ มาแล้วทางนั้นเนาะโอ้ย ใช้อันน่ะมุกลาบบ่ได้มีบ่ เพิ่นเดินทางมาแต่ป่าพุ่นบ่
ไปกินหมูนะ
โอ้ สบายดี
สบายดีลูกเอีย
<laughs> เป็นนี่ได้กินอยู่บ่หมู
กินอยู่ทางป่าพุ่นจำพีนะ
โอ้ ไปจ้ำนำเพิ่น ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ?
เฮาก็บ่ได้กินลูกไข่นี่ อยู่เฮือน
บ่ อีหล่าเพิ่นใหญ่แล้วอันนี้เนาะ ตะปุ้ยอยู่
ได้กินข้าวสองสามมื้อน่ะ
ข้าวเบิดบ่?
ข้าวก็ยังมา บ่ได้กิน บ่ได้ แซบอยู่ปากนี่นะกินอยู่หาอีก
เจ็บ กินข้าวบ่ได้
เฮาซื้อแล้วยามันบ่ได้ดีนี่
บ่สบาย เด็กน้อยบ่สบายเนาะ
บ่ได้สบาย
ค่อยเอาหืดเอายาให้เพิ่นกินเด้อ <laughs> ทางพ่อ อันหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นอยู่พุ่นเบิดเนาะ
ไปหมด ไปกินหมูหมดลูกเอ้ย
มิดจ้อยม้อย อินอ่อนซ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิกลับมาใหม่เด้อ ดຽວອັນບ່າວຈັນໄປທາງອື່ນກ່ອນເນາະ. ດຽວໄປ ບາຍບາຍເດີອີ່ຫຼ້າເດີ. ຊື່ນີ້ໃດ ຊື່ນີ້ໃດກໍນີ້?
ຊື່ນາງເມີຍ.
ນາງເມີຍ.
ນາງເມີຍ.
<laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງກໍຕະປຸຍຢູ່ເນາະ. ລູກເພິ່ນເອງເນາະ. ໂອເຄ
ເຫັນຈ່ອຍນີ້ໄດ້ກິນເຂົ້າ ກິນລະຫາອີກ.
ຈ່ອຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຈ່ອຍ ແຕ່ເກົ່າກໍຕຸ້ຍ.
ບໍ່ ເພິ່ນຕະປຸຍຢູ່ ມັນບໍ່ໄດ້ຈ່ອຍເດ້ນີ້ເນາະ ອີ່ຫຼ້າ. <laughs> ໂອເຄຊະເນາະ ໄປກ່ອນເດີ ໄປກ່ອນເດີ. ພີ່ ທາງບ່າວບຸນເພິ່ນກະນອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ອາກາດໜາວບໍ່ລົງຮອດແຕ່ລົດທາງນີ້ ຕາຍຄັກແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໄປຮອດໃສເດ້ມື້ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ຢາກລົງຈາກລົດ. ໂອ້ຍ ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງທີມງານເພິ່ນກໍເຢບຍ້າຍ ຍ້າຍຊອຍຕາມອັດທະຍາໄສໃຜມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວຈັນກະມື້ນີ້ນັດໝາຍທາງລົດແກ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂົນສົ່ງມາຢູ່ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນຂອງນ້ອງໝາກັດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຳເນີນການເລື່ອງສັ່ງໄມ້ສັ່ງຕອກມາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ເອົາ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.